สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมเองนะครับ StingyTheGame และวันนี้นะครับเราก็มาอยู่ในเกม Friday Night Funkin' นะครับทุกคน ซึ่งวันนี้นะครับเราก็จะมาเล่น mod Kapi นะครับทุกคนนะ mod Kapi ก็คือไอ้เจ้าแมวที่อยู่ในเกมนั่นเองอยู่ในร้านเกมนั่นแหละเออทุกคน ซึ่งมันจะเป็นยังไงครับ เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยดีกว่านะครับ Free Play โอเคครับ เดี๋ยวเราหา mod ของ Kapi ของเราก่อนนะฮะอยู่ไหน เจอแล้วนะครับ mod Kapi mod Kapi ของเราแล้วครับมีเจ็ดเพลงนะทุกคนเฮ้ย จะเล่นไหวไหมเนี่ย จะปวดมือปวดนิ้วด้วยนะทุกคน โอเคครับ ไม่เสียเวลาเดี๋ยวไปเล่นกันเลยดีกว่านะครับ normal นะฮะ โอเค กด play ไปเลยนะฮะ โอเคมาแล้วนะครับ Kapi ของเรานะครับ ต้องเจอกับ Boyfriend นะฮะ ดูซิว่าเพลงของ Kapi ของเราจะมันขนาดไหนนะครับ ในร้านเกมของเรา โอ้เพราะนี่ไม่ธรรมดา Kapi มาต่อเลย เฮ้ย ตรงนี้ยาก โอเค ได้อยู่ มาปึ๊บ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 อุ้ย ดูคะแนน ดูคะแนน ไม่ถอย ไม่ถอย คะแนนไม่ถอย อู้นิดนึง นิดนึง เอาว่ะ ลูกศรมารัวขนาดนี้ น่าจะยากแน่นอน ต้อง ต้องเอาคืน ปึ๊บปึ๊บอุ้ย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 โอ้โห เสียลูกศรไปอันนึง เสียลูกศรเขียว โอ้โห ต้องกดให้รัว ลูกศรหลายสี กดรัวรัวรัวเฮ้ยเฮ้ย Kapi เอาละ เอาละ เหมือนเหมือนจะท้าทาย Boyfriend ต้อง โอ้โห มันเอารัวๆเลย เอายังไม่จบ ยังไม่จบ อืม เหมือนเพลงในโบราณในสมัยยุคกลางเลยนะเนี่ย ฟัง ฟังดูแล้วเนี่ย โอ้โห ปึ๊บ พอดีใช้ได้ เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอเค อุ้ยดิ เก้าร้อยคะแนนทุกคน มา ต่อไปจะเป็นที่สองของ Kapi ของเรานะฮะ โอ้โห มาเลยนะครับ normal นะฮะ ดูซิว่าเพลงที่สองเนี่ย มันจะเหมือนกับที่หนึ่งหรือเปล่านะฮะ โอเค ดูซิว่าจะเพราะหรือเปล่า น่าจะเป็นอีกเพลงหนึ่งนะฮะ โอเค มาแล้วนะครับทุกคน เพลงที่สองของ Kapi นะฮะ โอเค เสียงเปเรโนอีกแล้วนะฮะ โอเคเตรียมตัวไว้ทุกคนทำใจไว้ ฮะเดี๋ยวลูกศรมันจะมาเดี๋ยวผมจะทำการแบบเล่นให้มันมีสมาธิขึ้นทุกคนมาละ โอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอเค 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 คะแนนจะชน Boyfriend แล้วเฮ้ย ต้องเอาคืนเฮ้ยเฮ้ยโอเคโอเคมันง่ายอยู่มันง่ายมันง่ายอยู่ทุกคน ไอ้ตอนไอ้ตอนไอ้ที่หนึ่งนี่น่าจะยาก มาปุ๊บยากเลยทีเดียว โอเคได้อยู่ โอเค เฮ้ยโอ้โห โอ้ยโอ้ยรัวรัวรัว เฮ้ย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  โอเคโอเคคะแนนคะแนนชนละหัว Boyfriend ชนละชนกาปิละ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยง่ายละ โอ้โห มีแต่เพลงยากๆของกาปีหมดเลย อุ้ยมันรัวๆโคตรเก่งอะ โอเคโอเคอุ้ยหนึ่งพันอะตอนนี้คะแนนอยู่ที่หนึ่งพันแล้วทุกคน เฮ้ยอย่าบอกว่าเพลงนี้จะเล่นเก่งต่อไปอะจะเล่นเก่งที่สุดเพลงเนี้ย เฮ้ยคะแนนคะแนนขึ้นเป็นพันแล้วเอาว่ะ อุ้ยกาปิแม่งไม่ธรรมดา โอ้กาปิแม่งแบบมาแรงเลยเนี่ย โอ้มีแต่เพลงยากๆอ่ะปางกลางอ่ะไม่ใช่ปางกลางนี่อันนี้น่าจะยากขึ้นนิดนึงโอ้โห เครื่องเล่นที่เป็นลูกศรน่ะทุกคน โอเคนะครับจบไปแล้วนะครับเพลงที่สองของกราปีของเรานะฮะต่อไปจะเป็นเพลงที่สามเลยนะฮะทุกคน ไปเพลงที่สามของกราปีนะทุกคนมาเลยนะฮะ โอเคเจอแล้วโหเลือกเพลงกว่าจะเจอโอเคนะครับ normal ทุกคนมาเพลงที่สาม มาแล้วนะครับ อ๋อโอ้ย อ๋อเหมือนจะไม่มี girlfriend แล้ว girlfriend หายไปแล้วทุกคนน่าจะอยู่กับ boyfriend กับกับกาลาปีนะเอ้ยเอ้ยเอ้ย เฮ้ยเหมือนเพลงใหม่จะเพราะขึ้นนะ เฮ้ยเพลงที่สามเหมือนจะมีการเปลี่ยนแปลงทุกคน โอ้เพราะดี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เล่นไปด้วยแล้วก็ฟังไปด้วยเพราะมาก เฮ้ยรัวๆแล้วรัวๆแล้วโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหกราปีเริ่มเริ่มเร็วขึ้นเหมือนเดิมนะเหมือนน่าจะเหมือนเดิมและหนักกว่าเดิมด้วย หนักกว่าเดิม กราปีในเวอร์ชั่นที่อัปเดตมานะฮะโอ้โหเหมือนจะเป็นเพลงใหม่ของกราปีด้วยนะฮะ อุ้ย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 โอ้โหกดค้างกดค้าง โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอเคเฮ้ยยังไม่จบยังไม่จบโอ้โห จะยาวไปไหนเนี่ยจะยาวไปไหนเนี่ยเพลงเนี่ยโอ้โห ไอ้ไอ้กราปีนี้ไม่ธรรมดา หนักกว่าเดิมอีกหนักกว่าเดิมโอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โห อุ้ยคะแนนมันมันโอ้ยคะแนนมันชนกลับมาว่ะ โอ้ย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  โอเค อุ้ย โอ้โหนึกว่าจะไม่จบเหลืออันสุดท้ายโหกราปีไม่ธรรมดา เล่นเอาจนตายเลยทีเดียว ต่อไปนะครับก็จะเป็นเพลงที่สี่ของกราปีนะทุกคนมา เพลงที่สี่ของกราปีจะเป็นยังไงนะไปให้ไวๆเลยทุกคน โอเคนะครับมาแล้วนะครับทุกคน โอ้โหมาปุ๊บแบบรัวๆเลยนี่หนักกว่าเดิมอีกหนักหลายเท่า โอ้โหทุกคน เพลงที่สี่ของ กาปีเนี่ยโอ้โห มาแบบยากเลยอันนี้ยากเกิน โอ้โหกาปีนี้เล่นเก่งจริง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โหโคตรยาก เฮ้ยเหมียวด้วยโอ้โห น่ารัก Kapi มีการร้องเหมียวด้วยนะ โอ้โห เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยรัวอีกแล้วรัวอีกแล้ว เฮ้ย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  อ่า อื้อหือ เฮ้ย โอ้โห Kapi นี้แบบโคตรเก่งอุ้ยคะแนนลดแล้ว อ้าวร้องเหมียวด้วยโอ้โห โอ้ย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 โอ้โหโอ้โหโอ้โห เฮ้ยคะแนนคะแนนมันชนบอยเฟนแล้ว Kapi อย่าแซง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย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  โอ้ยโคตรยาก โอ้ my god แม่เจ้าโอ้โห นี่มีต่างกับเพลงอื่นเลยเนี่ยอันนี้น่าจะยากกว่าเดิมแบบรัว โอเคชนะเพลงที่สี่ไปแล้วทุกคน โอเคนะครับต่อไปน่าจะเป็นเพลงที่ห้าของ Kapi นะทุกคนนะโอเคเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยดีกว่านะ จะยากกว่าเดิมไหม โอ้โห มาแล้วทุกคน โอ้ย โอ้ยรัวรัวรัวโอ้โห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 โอ้ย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 โอ้โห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  นี่ขนาดโหมด hard นะอันนี้ขนาด normal นะนี่ยากกว่าเดิมอ่ะถ้าโหมด hard นี่น่าจะเร็วขึ้น โอ้โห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 กดไม่ทันกดไม่ทันกดไม่ทัน โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โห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  อันนี้ไม่ปวดมือนะเนี่ย โอ้โห Kapi นี่เล่นแรงจริงคะแนนลดเลย ใช่ไหม เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่แต่รอดอยู่นะ ถ้าคะแนนไม่ถึงไอ้ Kapi ได้เนี่ยแสดงว่าเสมอกัน เอ้ยเอ้ยเอ้ย เฮ้ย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 โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โหโป เล่นเก่งเกินโปจริงๆ โอ้โห ราชาชัดเลยราชาที่เล่นเก่งที่สุดชัดเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ย แต่เพลงก็เพราะนะ เฮ้ยแต่คะแนนจะชนแล้วคะแนนจะชนทาบีแล้ว เฮ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยคะแนนมันลดโอ้โหเหมือนเดิม คะแนนน่าจะไม่ถึงแน่นอน โอ้โหโคตรยาก โอ้ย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 โอ้โหโอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้โห คะแนนจะชนละ ทาบิไม่รอดแน่ โอ้ย โอ้โหมันท้าทายบอยเฟนจริงทุกคน มันเอามันเอามันเอาจริงมันเอาจริงโอ้โห โอ้ต้องมีสมาธิเลยอันนี้น่าจะของจริงโอ้โหยากยากมากโอ้โหโอ้โหโอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหของเรานี่น่าจะไม่รอดโอ้โหมันจะให้เรารอดเว้ยจะให้เรารอดไม่ผ่านด่านไปก่อน เรียบร้อยจบเพลงที่ห้าไปแล้ว โอ้โหโคตรยากทุกคน ต่อไปจะเป็นเพลงสุดท้ายของ Kapi แล้วทุกคน โอเคนะฮะ ได้เวลาแล้วทุกคนไปเลยเพลงสุดท้ายไม่เสียเวลาฮะ โอ้ยโคตรเหนื่อย โอ้โห มาแล้ว เพลงสุดท้ายของกราปีของเรานะฮะ เออแต่ไม่รู้ผมอ่านชื่อผิดต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะกราปีก็คือกราปีนั่นแหละ เจ้าแมวน้อยที่อยู่ในร้านเกม อุ้ยอันนี้ง่ายอยู่อันนี้ง่ายอยู่ อุ้ยอันนี้เพลง easy ง่ายๆเพลงสบาย โอเคไม่เร็วเหมือนเมื่อไม่เร็วแบบหนักแล้ว โอเคอันนี้เบาๆแล้ว easy หน่อย เฮ้ยแต่กดลูกศรแต่พลาดไปตัวหนึ่ง เฮ้ยแต่คะแนนชนละ บอยเฟนชนกาปีแล้วคะแนนเรา โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโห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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอเคนะครับจบไปแล้วสำหรับเพลงสุดท้ายของ Kapi ของเรานะฮะ เฮ้ย เฮ้ยในที่สุด ก็สามารถผ่านมาหกเพลงของ Kapi ได้แต่เหลืออีกเพลงหนึ่งที่เป็นเพลงที่แบบว่าเพลงลับของอ่า Kapi นั่นเองนะทุกคนโอเคนะครับเดี๋ยวขอพักก่อนนะทุกคนโอเคนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับและสำหรับคลิปนี้ทุกคนต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนก็สวัสดีครับทุกคนบ๊ายบายนะครับไปพักก่อนทุกคนไม่ไหวแล้วไปละ